ปล่อยมือ ยืดตัวตรงมองพี่มองนี้มองนี้ไว้มองนี้ไว้มองนี้ไว้ย่อย่อย่อยืนย่อยืนย่อยืนทำมันก็ได้ไม่ให้มันล้ม จับไปมา ให้กลับไปมาทรงตัวให้ได้ ให้บอร์ดอยู่ตรงกลาง ลงครับ ดี ดีมองหน้าไว้ลง ดีครับแล้วลงอย่าลืมก้าวไปข้างหน้าหน่อยนึง ก้าวไปข้างหน้าหน่อยนึง ดีไปหน่อย ลงให้มั่นคงลงให้มั่นคง ตอนนี้ลองยังไม่ลงดูขึ้นไปยืน ไปเลย แล้วก็รอให้หมด มองหน้าไว้ ลง เห็นไหม สวยได้อยู่ ลงทางเดิมอย่าลืม ดูวิเทคนิคเราจะไปฝึกเราจะไม่เก่ง ดีครับบิดตัวครับ นิดนึง ลงถ้าไม่ได้ลง มองข้างหน้าไว้แล้วบิดค่อยๆบิดลองกดดูก็ได้กดดูก่อนช้ากดช้าๆกดลึกๆกดซ้ายกดขวาค่อยๆกดไม่ต้องรีบกดช้าๆย่อตัวข้างหน้าหน่อยหนึ่งงอเข่าหน้าหน่อย ดีลง โอเค15 นาทีแรกถือว่าดี มองหน้าไว้บิดเอวไปก่อนเรื่อยๆบิดไป ไม่นั้นก็พยายามทำให้ตรงไปก่อน ลง 2-3 วันถึงจะเป็นอันนี้ถือว่าเคลื่อนที่ได้แล้ว จะพยายามโยกแต่ข้างหน้าเรา ดีเหวี่ยงตัวเหวี่ยงแขนไปทางข้าง กลับมาทีละช้าๆกลับมาเหวี่ยงดีกดมาซ้ายสุดซ้ายสุดขวาสุด ไม่เป็นไรค่อยๆไปค่อยไปลงเกร็งขา ดีครับขึ้นไปเคบิดเหวี่ยง ขวาซ้าย ไปขวาซ้ายเหวี่ยงแรงๆอย่าลืมส้นเท้าด้วยอย่าลืมปลายเท้าด้วยให้สุด เบาๆส้นเยอะไปส้นเยอะไป เหวี่ยง อย่าเพิ่งกดเยอะก็ได้ใช้เหวี่ยงเอวเอา เหวี่ยงเลยเหวี่ยงแรงๆเลยอย่าเหวี่ยงแต่แขนเหวี่ยงทั้งตัวไปเลยใช่เหวี่ยงให้แรงๆไปเลยไม่กด ขวามาซ้ายดีอย่างนั้นประมาณนั้น มองหน้าไว้หรือมองหน้าไว้เหวี่ยงเหวี่ยงไปดีครับอย่าทิ้งน้ำหนักเยอะใช้เหวี่ยงท่อนบนเอาโอเคครับเอาตัวให้อยู่ตรงกลางย่อสองขาอย่าเอียงข้าง โอเคถ้าหมดแรงแล้วก็ลงแล้วถีบใหม่ เหวี่ยงเหวี่ยงเลยเหวี่ยงเลยโอเคดีไปดีสวย ไปเลยเหวี่ยงกลับไปเร็วหน่อยกลับเร็วหน่อยอย่าเหวี่ยงลึกเพราะตัวหนูหนักอย่าเหวี่ยงลึกไปอีกเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงเหวี่ยงแขนเหวี่ยงอย่าวาดแขนเหวี่ยงเลย เหวี่ยงแรงๆมองข้างหน้าไว้